โอเค ก็สวัสดีทาง YouTube ก่อนเลยนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวดูเอ่อเราทาง Facebook นิดนึงนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่คุยกันนะ ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ JAS นั่นเองนะครับอ่านะเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์ให้นะครับ จานแมน
ตอนรับขึ้นยังเอ่ย
อ่ะ ขึ้นละเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คทาง Facebook ก่อนนะครับเอ่อเราทักทายกันทาง
โอเคครับ
YouTube กันเรียบร้อยนะฮะนะครับ โอเค ก็สวัสดีทางเอ่อ Facebook ครับผมนะฮะนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะอ่ะมาคุยกันวันนี้ขออนุญาตปรับเวลาให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอ่ออย่างว่าเนาะเอ่อพอเจอโควิดแล้วก็ขอปรับเวลานิดนึง
ช่วงนี้โดนกักตัวครับ
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ก็คือวันนี้เราคุยประเด็นเรื่องของ JAS เลยนะครับ จ่ายปันผล สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกนะครับ น่าสนใจไหมน่าสนใจลงทุนไหมน่าสนใจซื้อไหมนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะให้แม่อาจารย์แมนอัปเดตสภาเอ่อภาพตลาดด้วยสั้นๆนะครับ แล้วก็เอ่อเวลาที่เหลือก็เอ่อเผื่อเพื่อนๆถามคำถามหุ้นเข้ามานะครับ ก็ดูกราฟให้นะครับ โอเค งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
เบื้องต้นนะครับ JAS เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจคือวันนี้วิ่งแรงมากๆเลยนะครับ มันวิ่งแบบโหบวกกันแบบ วันนี้ปิดไปเนี่ยสี่บาทหกสิบนะ บวกไป หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่เราเอ่อมีคุยกันมีแนะนำกันนะครับ
อืม
ผ่านในห้องเอ่อ ไอ บี เอ ที่เป็นเอ่อตัว Swing Trade Xbot ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงนะครับ
ครับ
อยู่ไหนล่ะ <laughs> อ่ะ สักครู่นะ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ
เอ่อ warrant บวกไปห้าสิบเปอร์ครับวันนี้
อ่า ห้าสิบเปอร์นะครับ Warrant ใช่ไหม
ใช่
อ่า เดี๋ยวกันนะ ผมขอดูแป๊บหนึ่ง
แม่ได้ประมาณสี่ห้าเปอร์ครับ warrant ห้าสิบเปอร์
อ่ะ ดู ดูใน Facebook ก็ได้นะครับ ดูไปใน Facebook ได้
ครับ
ดูสิ เราไม่ได้เตรียมมานะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวยังไงเรารอโหลดก่อนนะครับ เราก็คุยกันก่อนนะครับ อืม
ถัดไป
ปึ๊ด โอเค ขออภัยด้วยนะ นิดนึงครับ โอเค ก็วิ่งมาแรงมากนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ย เอ่อ ที่อยากจะมาคุยกัน เฮ้ย ทำไมมันวิ่งแรงอะไรกันขนาดนั้นครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ที่ต้องคุยกันก็คือเรื่องของการจ่ายปันผลออกมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อปลายปีเขาจ่ายปันผลประมาณ สามสิบ ตังค์นะ เอ็กซ์ ดี ไปเมื่อประมาณ สิบเอ็ด ธันวานะครับ ก็จริงๆไม่ได้เยอะนะฮะ
อืม
สามสิบ ตังค์ถูกปะ ก็ประมาณสัก ตอนนั้นสามบาทกว่าไหมก็เยอะนะ เกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ
อืม ก็เกือบ เกือบสิบแต่รอบล่าสุดเยอะมาก
เออเกือบ เออ รอบล่าสุดเนี่ยนะครับเขาประกาศ เอ็กซ์ ดี นะครับ วันที่ ยี่สิบ เมษาที่จะถึงนี้นะฮะ จ่ายวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ เดือนหน้า เอ่อ ประกาศออกมาเนี่ย บาทห้าสิบต่อหุ้น
อืม
บาทห้าสิบต่อหุ้นคุณลองคูณดู บาทห้าสิบต่อหุ้นคูณไปตอนนี้ราคาปิดมันอยู่ที่
สี่บาทหกสิบ
สี่บาทหกสิบ อาจารย์แมนฝากคูณหน่อย
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณนั้น ประมาณนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
เออ เออ ประมาณนั้น ประมาณ สามสิบเซนต์ ซึ่งเยอะมาก เออทำไมถึงจ่ายปันผลได้อะไรรุนแรงอะไรกันขนาดนั้น
เยอะมาก
มันก็เลยทำให้หุ้นเนี่ย วิ่งมาแบบแรงมากนะครับ แรงมากนะครับ
อืม อืม
สำหรับคนที่ เอ่อ ยังไม่มีหุ้น เออ ซื้อดีไหม <laughs> ปันผลสูงขนาดนี้นะ
อืม
เออ ยังไม่ เอ็กซ์ ดี ด้วยนะ เออ มีเวลา
ใช่
มีเวลาถึงเดือนหน้านะครับ
อืม
คือถ้าในเชิง ในเชิง เซนติเมนต์ น่ะ คือผมว่าเขาก็ มันมีหลายเคสในอดีต จารย์แมน วิ่งเพราะปันผลแบบเนี้ยก็มีนะ
อืม
แล้ว
อืม
ลง แล้วจากนั้นมันก็จะลงหลังแบบปันผลน่ะ <laughs> ใช่ปะ
มันต้องโดนไดรูทแหละแต่ถามว่ามันยืนได้เปล่าในระยะยาว
เออ ใช่ใช่ เดี๋ยวอาจารย์แมนดูกราฟให้อีกทีนึง
ใช่ไหม
เอา เอาเป็นว่าตอนเนี้ย
ครับ
เอ่อ สิ่งที่น่าสนใจคือ หนึ่ง จากปันผลสูงมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นมาเลยวิ่งแบบ
ครับ
ไปแบบไกลมากนะครับ นะ แล้วก็
อืม
เอ่อ เรามาดู เอ่อ น่า สิ่งน่าสนใจกันอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของงบการเงินของ JAS นะครับ อ่า นะครับ โอเค ล่าสุดเนี่ยนะครับ ประกาศออกมานะ งบปีนะครับ ปี หกสอง ที่ปี หกหนึ่ง นะ เอ่อ ปี หกหนึ่ง เนี่ย สี่พันเก้าร้อย นะครับ ปี หกสอง เนี่ย พุ่งไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ่อ งบประกาศออกมาเนี่ย
อืม
กำไร เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ ล้านนะครับ ก็เยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะไตรมาสสี่
อืม
ไตรมาสเดียวเนี่ย เอ่อ ก็ต้องบอกว่าพุ่งไปถึง สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ เทียบแบบ วาย โอ วาย นะฮะ นะ ก็ เอ๊ะ ทำไมเหตุผล ทำไมมันถึงบวกไปเยอะขนาดนั้นนะครับ บวกถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เอ่อ ถ้าเราดูดีๆ เข้าไปเจาะลึกข้างในแล้วเนี่ย เอ่อ กลายว่ากำไรพิเศษครับผม
อืม
<laughs> นะ ก็ เอ่อ จริงๆแล้วกำไรเขา เจ็ดพันสองร้อย เมื่อกี้ถูกไหม เจ็ดพันสองร้อย ตัวเลขกลมๆนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
เขาขาย JAS E นะฮะ กำไรจากการขาย เอ่อ สินทรัพย์เข้ากองทุนนะ เอ่อ ประมาณเท่าไหร่ จารย์แมน ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย
เอ่อ
ก็
เจ็ดเจ็ดพันประมาณเจ็ดพันสองใช่
ถูก <laughs> คือ ถ้าหักออกนี่คือ เอ๊ะ มัน มันไม่โตไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาก็เหมือนเอาส่วนหนึ่งไปหักค่าใช้จ่ายที่เป็นสำรองอ่ะเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ
มันก็เลยแบบ เออ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราพิจารณาดีๆเนี่ย JAS งบปี หกสอง เนี่ย ไม่ได้โตอะไรเลยนะ มาจากกำไรพิเศษล้วนเลยนะครับ
อืม
นะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย มันมีรายละเอียดที่เยอะ เยอะกว่านี้อีกนะ คือมันจะมี detail แต่ก็เอาแบบภาพรวมแล้วกันว่ากำไรพิเศษเพื่อนๆจะได้
อืม อ่าเอาให้เอาให้เห็นภาพว่าควรจะวางแผนยังไง
เข้าใจอืม ใช่ใช่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปวางแผนกันอีกทีนึงนะครับ อ่ะ หัวข้อที่สี่นะครับ ไม่ได้พิมพ์มา แต่ก็อยากจะคุยนะครับ ก็คือว่า
อืม
เรามองอนาคต JAS ยังไง อ่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยมีไปจับมือกับ
อืม
ดี แท็ก ทำ เอ่อ ตัวบอร์ดแบนด์ใช่ไหมนะครับ นะ
ครับ
ก็ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ เพิ่งจับมือยังไม่เห็นผลออกมาเต็มๆครับ แต่ถ้าเราดูแบบ
อือฮึ
แบบเข้าไปในเชิงลึกของงบการเงินเนี่ยนะครับ เอ่อ ดูกระแสเงินสด ดูกระแสเงินสดจากการลงทุนเนี่ยนะครับ เพื่อดูอนาคตเนาะว่า เฮ้ย เขา มี growth หรือเปล่า ไปสร้างอะไรเพื่อสร้างการ growth หรือเปล่า เอ่อ กลายเป็นว่ากระแสเงินสดล่าสุดเลยนะครับ มันเป็นค่าบวก สามหมื่นสองพัน นะครับ นั่นหมายความว่า
อืม
เขาไม่ได้เงินลง เออ เขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะ
อืม
กลายเป็นว่า เอ่อ ขายสินทรัพย์ได้เงินมา แต่ยังไม่รู้ทำอะไร ออกอารมณ์นั้น
อืม
ต้องบอกว่าออกอารมณ์นั้น
ครับ
นะครับ เอ่อ ทำให้พอจะสรุปได้ว่า ถ้าสมมุติ JAS เนี่ย ถ้าให้ ให้คุณคิดดีๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่าขายสินทรัพย์ มา
อืม
มากิน ว่าเถอะ
อืม เหมือนชำระหนี้เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ออกอารมณ์นี้ เออ มาชำระหนี้ มาปันผลนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูสรุปเป็นกราฟ แล้วก็สรุป เอ่อ แนวคิดการลงทุนของ JAS กันดีกว่านะครับ อ่ะ
อืม
เดี๋ยวให้จารย์แมนสรุปกราฟให้ เอ่อ โอเค
โอเค
ตัว JAS เนี่ยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ที่เราจะโชว์กันใช่ไหมนะครับ
อือฮึ
อ่ะ JAS เนี่ย เอ่อ เมื่อ เมื่อวันศุกร์ ในห้อง ไอ บี เอ เนาะนะครับ เรา
ใช่
เอ่อ มีเรื่องตัวนี้เข้าไป ตัว JAS นะครับ เป็นระบบสแกนนะครับ แจ้งเตือนเข้าไปนะครับ อ่ะ โหลดนิดนึงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับอันนี้คือตัวอย่างของวันศุกร์นะ
อือฮึ
เอ่อเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์แมนดูกราฟทีนะครับ
ครับ อืม
เราบอกว่า เบรกตรงประมาณสักสี่ สี่บาทสามสี่ขึ้นไปก็ follow ไปนะครับนะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง แต่วันนี้บวกมาละ สี่บาทห้าสิบหก นะครับนะ ก็วิ่งได้แรงเลยทีเดียว
อืม
อ่ะ อาจารย์แมนโชว์กราฟเลยฮะ วิเคราะห์กราฟ JAS นิดนึง
โอเค ได้ครับโอเคเห็นยังเอ่ย
เดี๋ยวผมต้อง stop ป่ะ อ๋อไม่ต้องเนาะ
อ่าไม่ต้องครับไม่ต้องเพราะว่าผม
เอ้ยอ๋ออาจารย์แมนอ่ะได้เลยครับอาจารย์แมน
อ่าโอเคก็ ต้องบอกว่าเอ่อระบบสแกนของเราเนี่ยเพลินมันติดขึ้นมาเนาะในตัว volume momentum พวกนี้เป็น
ครับ
ตรงสูตร ก็เอ่อระบบได้เตือน ตัวสัญญาณที่ สี่บาทสามสิบสี่
ใช่ครับ
อ่าอาจารย์รักษณ์เอ่อรบกวนลดเสียงฝั่งนู้นหนึ่งมันสะท้อนกลับอะครับ
ลดเสียงฝั่งนู้นเหรอ
เออเหมือนมือถือหรืออะไรเปล่าไม่แน่ใจลำโพงป่ะ
ไม่ไม่มีนะฮะ
เอาเหรอโอเค งงว่าได้ยินเสียงตัวเองโอเค
ครับ
ครับก็วันนี้ปิดขึ้นมาเนี่ยสี่บาทหกสิบ
ครับ
ผมว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าบาทสิบหก
ครับ
หกบาทสิบสี่ แล้วก็แถวผมมองว่าถ้าแรงจริงๆเนี่ย อาจจะเห็นกับเจ็ดบาทได้เลยนะ
อืม
อืมถามว่าถ้าปันผลสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าเทียบกับเป็นปันผลพิเศษเนาะเรามาดูเป็นเปอร์เซ็นต์มาถ้าว่าไปได้ถึงไหน
ครับ
โอเคเนี่ยถ้าเป้าแรกที่ห้าบาทสิบแปดเนี่ย ประมาณสิบสามเปอร์เซ็นต์เว้ยอาจารย์รัก
จริงๆแล้วเนี่ยต้องเอ่อ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้ด้วยถูกป่ะเพราะเราต้องวัดตอนตรงประมาณสามบาทเอ้ยสี่บาทสี่บาทสามสี่ป่ะ
อืม อ่าใช่ก็เอาง่ายๆคือว่า สมมุติผมบอกว่าจากตรงนี้เนาะ
อืม
แล้วถ้าเกิดมองว่าอ่ะผมจะเอาปันผลดีไหม
ครับ
แสดงว่าถ้ามันวิ่งถึงประมาณหกบาทสิบ หกบาทสิบสี่เนี่ย
อืม
ผมไม่เอาปันผลก็ได้นะกองทุน เอ็กซ์
เออเพราะว่าเพราะว่าเราซื้อตรงตรงสี่บาทสามสี่ใช่ไหม
ดี
สี่บาทสามสี่สามหกเนี่ย
ก็สี่สิบเปอร์แล้วอ่ะ
มันจะสี่สิบเปอร์มันจะได้เท่ากับปันผลเลยถูกป่ะ
ใช่ ใช่ถูก
ครับ
แต่ถามว่าอ้าวแล้วเพื่อนๆถามว่าอ้าวแล้วถ้าตรงนี้สมมติตกรถอยากซื้อล่ะ อ่ะสมมติเราสมมติเราบอกตรงนี้เลยปิดสี่บาทหกสิบเนาะ
ครับ
ถ้ามันวิ่งถึงถึงแนวแถวเนี้ย
ผมก็ไปเหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันก็คือ
คือเป้าเป้าน่าจะประมาณแถวบาทหกบาทสิบสี่
ใช่แต่ต้องแต่ว่าเงื่อนไขต้องผ่านห้าบาทสิบสี่ได้ก่อนนะ
อ่าอ่าเข้าใจครับ
เอาเป็นว่าถ้าถึงห้าบาทสิบสี่เนี่ย
โอเค
ก็ประมาณสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าก็คือหมายว่าถ้าโชคดีถึงหกบาทสิบสี่อ่ะผมไม่เอาปันผลก็ได้จากตรงนี้เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ผมคุ้มละ
ถูกถูกเพราะคุ้มนะ
อ่าถ้าดูในเชิงเทคนิคอลนะ
อย่า
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยได้ได้สามสิบหุ้นสมมติหุ้นมันวิ่งไปแบบหกบาทสิบสี่แล้วได้ปันเอ่อได้กำไรสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เอ่อไม่ต้องเอาปันผลแล้วนะ
ใช่เพราะว่าปันผลปุ๊บมันรูดด้วยนะ
เออได้รู้นะโอเคอ่ะแชร์กลับเลย
equity มันหายนะโอเค
เออ
ประมาณนั้นโอเคนิดนึงไหนๆเข้ากราฟแล้วไหม
อ่ะ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราสรุปก่อนนะเดี๋ยวเราสรุปก่อนว่าเออสรุปนะเรื่องของ
อืม
JAS เนี่ยนะครับเออผมสรุปให้ก็คือว่าตัวพื้นฐานเองนะครับแล้วก็ตัว growth ในอนาคตเนี่ย เอ่อ ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้เป็นหุ้นที่แบบ
อืม
growth นะฮะอย่างที่สรุปกันเมื่อกี้ว่าเอ้ยเขาไม่มี growth เลยเขาเอาขายสินทรัพย์เพื่อเอาเงินมาจ่ายปันผลมาจ่ายหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะถือเพื่อรอการเติบโตของบริษัทเนี่ยแบบไม่ได้นะตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ นะแต่ถ้าคุณเล่นเก็งกำไรอันเนี้ยถือว่าเหมาะเพราะมันมีมีธีมธีมให้เล่นเนาะนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคุณก็เออกราฟมันเบรกแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์แมนตีให้เนี่ยเฮ้ยถ้าผ่านห้าบาทสิบหกเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงหกบาทสิบสี่ได้เลยนะครับก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับนะแล้ววันนี้ก็ขึ้นมาแรงอาจจะรอย่อนิดนึงถูกไหมอาจารย์แมนมีมีเอ่อราคาย่อไหมราคาย่อแล้ว
อืม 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 เนี่ย
ไม่ควรหลุด
สี่สามสองเพราะว่ามันเป็นกรอบใหญ่
ครับสี่สามสองก็เป็นจุดที่
ใช่เป็นกรอบใหญ่เลย
ที่ในห้องเนี่ยได้ได้ take action ไปด้วยนะครับถูกไหม
เนี่ยมัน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 เพิ่งยกมาเห็นไหมอาจารย์รักษณ์มันยังไม่ย่อเลย
อืม ครับ อ่าเดี๋ยวอาจจะรอย่อนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีละกันนะครับ
โอเค ครับ
โอเคเอ๊ะ <laughs> คุณคุณลิชี่บอกว่าวันที่
โอเค
เอ็กซ์ ดี นี่มันจะลงไปแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแค่ for กดใหม่
เพราะว่ากฎใหม่ for
เออใช่ใช่มันก็จะแบบมันก็จะติดที่ for นะครับแต่เป็นเราเราก็
เฮ้ยแต่ถ้า เอ็กซ์ ดี เขา เอ็กซ์ ดี เขานับไหมว่าอาจารย์รักษณ์ผมไม่แน่ใจนะ
ผมว่าต้องนับนะ
อ่า
น่าจะนับป่ะ
มันเหมือน dilute ไงเพราะว่าอันนี้มันเกิดจาก
เออ
fundamental ไงแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้เกิดจากการโดนเทขายไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมไม่รู้ว่ามันติดอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆครับต้องลองเช็คอีกทีเนาะ
ถูกถูกถูก อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเฉลยวันนั้นละกันนะครับแต่เราคงอยู่ไม่ถึงอ่ะ
อืม ได้ แต่ผมว่าโทรถาม marketing ก่อนก็ได้นะเพื่อความชัวร์
เออเออ ครับ โอเค
โอเคครับ
นะฮะอันนี้ก็คือส็รุป
ก
JAS สรุป JAS นะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คืออ่ะให้จารย์แมนอัปเดตภาพตลาดให้ฟังแล้วกันนะครับ
อืม โอเคเอาครับก็เนี่ยครับ JAS ตรงเนี้ยมันจะห้าหนึ่งหกค่อนข้างนัยยะเพราะว่ามันจะ trend line ด้วยอาจารย์รักษณ์โอเคเนาะ ต่อมาเราก็เริ่มมาดูตรงตัวเซต
ครับ
เอ่อวันนี้
เนี่ยคุณบูดี้บอกว่า เอ็กซ์ ดี ไม่น่านับครับอ่าขอบคุณมากครับผมนะฮะถ้าเอาชัวร์
อืมขอบคุณครับ
เอาชัวร์ถาม marketing ทีหนึ่งก็ได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณบูดี้ครับ
ได้ครับ ได้ครับโอเคคุณนิตยาสวัสดีครับโอเค ก็ตลาดนะครับสุดท้ายก็ sideway เหมือนเดิม
มันไม่ไป
ไม่ไปเนี่ยไม่ไปยังไม่ไปไหนเลยก็เอ่อถ้าเพื่อนๆแบบไม่ใช่สายแบบเล่นสั้นจริงๆเนาะไม่เร็วอ่ะ
คือ ครับ อืม
รอออกกรอบก่อน
อืม
รอแบบเนี่ย เอาให้มันชัวร์ๆแง่อย่างเงี้ยเลยก็ได้ไม่ต้องรีบ
ใช่ใช่ มันเป็นมาเอ่อสองสามเอ่อสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งที่แบบอึนๆฮึนๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับตัวตลาดมัน
มันไม่ไปไหนเลย อืมไม่เลือกทางเลย
ดาวโจนส์เองก็เหมือนกัน
อืม
ถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า ถ้าใครแบบไม่ใช่สายซิ่งนะ แบบเอาชัวร์ใจเย็นนะรอเลือกทางก่อน
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกเหมือนจะไปแล้วนะดารัก แล้วก็สุดท้ายเข้ากรอบมาอีก
ใช่
ก็ทำ sideway กรอบใหญ่ขึ้นตามนั้น
ครับครับ
โอเค
ก็จริง ก็
ก็
sideway น้ำมัน
ครบ
น้ำมันดีกว่าตัวเนี้ยไฮไลท์เลย
อ๋อ น้ำมันเนี่ย เอ่อ ในภาพใหญ่อะครับ หลุด หลุดไปแล้ว ดูภาพใหญ่กันเลยละกัน เอ่อ เป้าหมายต่อไปเนี่ยผมอยู่ สิบเจ็ดจุด สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ
ครับ
นี่ประมาณนี้ ในเดือนเนาะ
อืม
อืม คือ หยุดหลุดตรงนี้ ยี่สิบสองจุดสามสอง มาก็ ไม่รู้ว่าเดือนนี้จะกลับไปได้เปล่าว่าพรุ่งนี้ก็จะจบกราฟเดือนแล้ว
อืม
เอาเป็นว่าน้ำมันเป็นขาลงค่อนข้างรุนแรงชัดเจนด้วยครับ ไม่ต้องรีบ
ครับ
โอเค เนี่ยครับ หลุดต่อ
หลุด โอ้โห แนวรับอีกทีนู่นเลยป่ะหลักสิบเลยป่ะ
ใช่ หลุดต่อ สิบเจ็ดจุดหก
โอ้โห นะครับ
ถ้าหลุด สิบเจ็ดจุดหก
ต้อง
เนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นโลของสถิติแล้วนะ
ครับใช่
ก็คือประมาณ สิบ เหรียญ เหมือนที่ผมจำได้มี paper หนึ่งของใครไม่รู้อ่ะ บูมเบิร์กหรือโกแมนนะ
ครับ
เขาคาดการณ์อาจจะเห็น สิบ เหรียญเลยนะ แต่ผมไม่รู้นะ
อืม
ตามกราฟไปแต่ยังลงครับ ไม่รีบ
โอ้ถ้าถ้าสิบเหรียญผมว่าโหปะเอ่อบริษัทในอเมริกาเอ่อที่ทำน้ำมันนี่คือผมว่าหนักนะแล้วก็บ้านเราก็หนักนะถ้าถ้าลงไปขนาดนั้นจริงอ่ะผมว่าอาจจะต้องมีแบบ
ก็ อุตสาหกรรมน้ำมันก็อ่วมอะครับ
เอออาจจะแบบต้อง shutdown อะไรมั้ง
ไม่รู้เลย อันนี้รอดูอย่างเดียวเลยครับ
อืม
เพราะว่าข่าวล่าสุดมีแค่ว่า
ครับ
เอ่อ ทางรัสเซียเนี่ย เขาบอกว่าเขาพร้อมเจรจาแล้ว แต่ทางซาอุบอกว่ายังไม่เจรจา
อืมเฮ้ยแต่แต่เรื่องเนี้ยเอ่อน้ำมันผมแชร์นิดนึงนะเพราะว่าเอ่อล่าสุดเนี่ยผมลองอ่านแบบ
อืม
หลายๆที่เป็นเป็นเป็นกองทุนของเมืองนอกนะครับเอ่อเขา
ครับ
เขาไม่ได้คือมันเป็นการ weight น้ำหนักตาม sector ต่างๆเนอะนะครับ คือ
อืม อืม อืม
วิวเขาดีมากนะวิวเขาไม่ได้เลือกกลุ่มน้ำมันเลยนะ คือเลือกถ้าเลือกก็เลือกน้อยมากเพราะฉะนั้นเอ่อ เป็นไปได้ว่า เรื่องของกองทุนเนี่ย อาจจะไม่มีเรื่องของการแบบขายทิ้ง ขายทิ้งเหมือนเหมือนล่าสุดที่เราเคยเจอทีมเอ่อของของ
อืม
เอ่อของของบ้านเราถูกปะ อาจจะแบบเฮ้ยกองทุนไม่น่าไม่น่าจะกระทบอะนะครับ
อืมอืม เหมือนอาจจะมีคำอธิบายออกมาแล้วอะ คนก็เลยเลิกแพนิคอ่ะ
อืมแต่เนี่ยเป็นเป็นอันนี้คือกองทุนแบบแบบระยะยาวนะเขาไม่เลือกกองน้ำมันเลยคือคือไม่เลือกลงทุนในบริษัทน้ำมันเลยแบบเออถือว่าแบบวิวดีมากอะ
อืม เหมือนว่าเฮ้ยแบบจริงๆไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย อืม อืม
อ่าอ่าต่อฮะ
โอเค ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยตัวฟิวเจอร์ดาวโจนส์เองก็งู คือในภาพใหญ่อะลงชัดเจนแหละแต่ว่าถ้าคุณดูดีๆในภาพสั้นเห็นไหมครับ
อืม
มันก็เป็นแค่ rebound ปกติ
ครับ
แต่จะ rebound ถึงไหนเนี่ยเราตอบไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้น rebound หนึ่งกำลังย่อ
อืมอืมใช่ครับ
เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะย่อหลุดหรือว่าย่อแล้ว sideway หรือว่าย่อแล้วขึ้นเลย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นที่เราย้ำมาตลอดว่าเฮ้ย sideway จบ
อืมอืมอืม
แค่นั้นเอง
ครับ
โอเค
โอเคอ่ะผมมา
ครบ
แชร์
ได้ครับอ่าเดี๋ยว ผม stop share เนาะ
stop share เลย ฮะ ครับ
โอเคเรียบร้อยอาจารย์ลักษณ์
โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับเอ่อขอฝากนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมจะมีสัมภาษณ์นะครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
อืม ดีดีรอรอดูอยู่
เอ่อ
รอดูอยู่
เอ่อผมจะมีสัมภาษณ์เอ่อคุณคุณเบสนะครับนะลงทุนศาสตร์นะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามกันนิดนึงนะครับประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะนะครับก็จะเป็นเอ่อพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนนะครับประสบการณ์นะครับแนวแนวทางการลงทุนเนาะที่เอ่อแกเนี่ยได้ประสบความสำเร็จมานะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคุณเบสเนี่ยผมรู้จักแกมาตั้งแต่แกเรียนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะลงทุนต้นๆเลยนะเออแบบคือแบบ
อืม อืม
เอ่อยังไม่คือเริ่มต้นการลงทุนเลยอะแล้วแบบเห็นการเติบโตของแกแบบเออแบบก็ทึ่งเหมือนกันนะครับก็เป็นเป็นนักลงทุนที่ค่อนข้างเก่งนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองคุยกันว่าเออตรงเนี้ยที่แกแกเป็นไงเนาะตรงเนี้ยแกมองว่าไงแกมองว่าเฮ้ยใช่เวลาแห่งการซื้อหรือยังนะครับเดี๋ยวลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับเอ่อประมาณนี้นะครับโอเคก่อนจากกันครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจระบบการลงทุนนะครับนะก็ไปสมัครกันได้นะครับเพราะว่าฟรีด้วยนะครับนะเอ่อก็จะเป็นการเอ่อสแกนนะครับแล้วก็แจ้งเตือนไปที่ห้องไลน์นะครับนะก็มี
อืม ครับ อืม
ดี ดับเบิลยู ที เอฟ เอ นะครับแล้วก็หุ้นนะครับอย่างวันนี้ที่ยกตัวอย่างมาก็เป็นเอ่อ JAS นะครับก็กำไรกันไปประมาณชุถ้าเป็นหุ้นก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับก็เบาๆนะครับในช่วงตลาดที่แบบ
อืม ครับ
ไซด์เวย์แบบนี้นะครับจริงๆแล้วก็มีเล่นสั้นด้วยนะนะครับแบบพวก
อืม
ที เอฟ เอ นะอ่ะอย่างเงี้ยนะครับเราก็ได้นะที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะครับ
อืม
เนี่ยนะครับหลุดเอ่อสามสามเอ่อเจ็ดสามสี่จุดแปดลงมาเนี่ยนะครับก็
อืม
ได้กำไรไปรู้สึกประมาณรู้สึกจะกี่จุดอ่ะจาแมนเดี๋ยวดูให้โอ้ไม่ได้เปิดครับ
ก็วันศุกร์เตือนมาตรงเจ็ดสามหนึ่งแถวประมาณระบบอะมันเตือนก่อนลงมา
เกือบยี่สิบจุดอ่ะ เกือบยี่สิบจุดอ่ะ
ใช่แต่ว่าวันวันศุกร์มันปิดเจ็ดสามหนึ่งจุดแปดไม่ผ่านก็เปิดเช้ามาก็เปิดแก็บลงต่อ
อืม ครับ ใช่ลงต่อเลย
คือ
ถูก
คือถ้าต้องบอกว่าเราทำกับอาจารย์ส่วนหนึ่งเราทำกับระบบอาจารย์จิมเนาะ
ครับ
ของ อีฟิน
ครับ
ก็คือตามระบบเนี่ยคือห้าจุด
ห้าจุดเทค
เราเทคก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยเรารันเทน
ใช่ ใช่อาจจะเทคครึ่งหนึ่งก็ได้ที่สอนอยู่ในห้องอะนะเออจารย์แมนดูหน่อยดิ่ว่าได้กี่จุดอะเออเราเรา
อืมประมาณนี้ ใช
short กันไปตรง เจ็ด สามสี่จุดแปด
อืมแต่วันนี้มันจบซีรีส์แล้วนะตัว M อ่ะ
ครับครับเอ้ยอันนี้เราซีรีส์ M อันนี้เราซีรีส์ M
ใช่จบซีรีส์ M ไปแล้ว ก็อ่ะ ไหนๆก็นี่เลยแชร์เลยไหม
ครับเลยฮะ
โอเคก็เนี่ยครับเออเรา short เริ่มเริ่มเออเป็นตัว put เนาะ
ครับ
หรือถ้า ที เฟก ก็จะเป็นตัว ตัว short ลงมาก็ ประมาณแถว
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสี่
เจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามแปดอ่ะ
อือฮึ
นี่ตรงนี้ตรงที่หลุด
อ่าโอเค
trend line เนาะ
ครับครับ
แล้วก็เนี่ยปิดวันศุกร์
ครับ
นี้ ไม่ผ่านก็วันนี้เปิด gap ลงมา
ครับ
ก็โอเคแหละถ้าถ้ายังไงอย่างน้อยอ่ะ
ที่หลุดอะ
ถ้าเอา bottom เลยเนี่ย จากตรงนี้หรอมันก็ ยี่สิบหกจุดนะแต่ว่าผมว่าโดย
ประมาณยี่สิบ
อ่าโดยเฉลี่ยก็อ่ะผมว่าสิบจุดสบายๆอ่ะต้องเห็น
ครับครับใช่ใช่
อืมโอเคประมาณนี้ครับตรงนี้
อืม
sideway อยู่นะยังไม่รู้ว่าจบยังไง
ใช่ร้อยท่านนะครับสำหรับสมาชิกเนาะ
action จ้า
โอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าเนาะพรุ่งนี้นะครับเรามีนัดกันสองทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สต็อปด้วยครับ
อ๋อโอเคครับ